สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้เราได้มีโอกาสที่มาทำบุญ เราก็เลยเลือกที่วัดประตูป่องกันนะคะ วัดประตูป่องเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่นะคะ โดยจะมีซุ้มประตูโขงอยู่ด้านหน้า และวิหารกับเจดีย์เนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาและจีนนะคะ ผสมผสานกันโดยช่างฝีมือช่างสิบสองปันนา พอเดินมาที่วิหารนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นเป็นตัวมกรมีเท้า น่าจะคล้ายนาคแต่น่าจะไม่มีเท้าอยู่ด้านหน้าตรงบันไดทางเข้าวิหารนะคะ ประตูวิหารก็จะเป็นรูปเทวดาขี่สิงห์ ทางด้านข้างก็จะเป็นรูปหนุมานนะคะ ฝาผนังด้านในนะคะ ก็จะเป็นภาพวาดเรื่องราว สิบสอง เดือนของชาวล้านนานะคะ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวเหนือ ทางวัดเขาจะเปิดให้เข้าชมได้นะคะ เฉพาะศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะคะ ซึ่งประตูวัดจะเปิดที่ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็จะปิดที่ ห้าโมงเย็นนะคะ ถ้าจะมาทำบุญก็มาได้ตลอดนะคะ ยกเว้นภายในวิหารอย่างเดียว ว่าอย่างนั้นนะคะ เจ้าอาวาสท่านบอกมาอย่างนี้ เป็นวัดที่สะอาดและก็เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่สวยงามมากนะคะ แล้วก็สะอาดมาก หอพระไตรปิฎกจะอยู่ด้านข้างวิหารจะยกสูงนะคะ แล้วก็จะมีองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์สีดำนะคะ และจะมีกุฏิไม้เก่านะคะ เป็นที่ชมเงาพระธาตุกลับหัวนะคะ เป็นภาพสีนะคะ เมืองลำปางไม่ใช่เมืองผ่านอีกต่อไปแล้วนะ แวะก่อนค่ะ